ละเมอเว้าเอง
เออ
นั่งหลับนั่งแบบเมาแฮงหลายก้มโกซออยู่ส่งเงินแบบ
อ่ะหวัดดีแม่เฮียง
ให้เจ้าพ่อไป
มันเป็นจังไดอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้ทางพี่ก็ฮ้อนกระดอกกระเดียแท้
โอ้ยฮ้อนจนนั่งอยู่ข้างนอกนั่ง
โอ้ย
ข้างนอกเหงื่อก็
เออ
ออกเต็มอยู่
โทรศัพท์ก็สายใหม่เลยดิเดี๋ยวนี้
โอ้ย แต่สั่นละ
คน
แท็กซี่หลาย
FC หลายก็โอ้ยเพิ่นก็อยากฮู้นำเนาะเพิ่นก็โทรมาถามก็ธรรมดานั่นล่ะ
ทั่วประเทศ
เพิ่นก็
เดี๋ยวกูก็ปล่อยเบิ่งน้ำคลิปตัวเนาะเบิ่งน้ำคลิปเอา
เอ อ เพิ่นก็อยากได้ยินจากปากเฮาเพิ่นก็โทรมาถาม ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนี่ดอกครับ
เบิ่งน้ำคลิปเอาเบิ่งน้ำคลิปก็ซ้ำน้ำปลากันละ
ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่
เบิ่งน้ำคลิปเอาเบิ่งน้ำคลิป
ติดตาม ครับผู้เพิ่นคนก็เพิ่นอยากฟังว่าผู้เฒ่าบางคนว่าเบิ่งบ่ฮู้เรื่องว่าซั่นว่า <laughs> เอาเบิ่งบ่ฮู้เรื่องฟังก็บ่รู้เรื่องฮอดแล
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องกับ้
วเนาะ
บ่ฮู้เรื่องกับฟังน้ำคลิปก็ฮู้เก่านั่นล่ะแม่เอ้ย
ทั้งผู้เฒ่าทั้งผู้เฒ่าผู้ชายผู้หญิงกันละเพิ่นโทรมาหาก็ได้
อืม
บางคนเพิ่นก็หวังดีโทรมาบอก เอาก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนครับผมมื้ออื่นนี่นะครับเนาะ กลับไปพ้อกันเดี๋ยวพุ่นละครับ FC ครับปู่578นะครับเด้อ FC ครับ เพราะว่าปู่578มื้ออื่นก็เป็นมื้อเผาเพิ่นพอดี นะครับเนาะ
เอาเพิ่นตายบ่
โอ้ยเพิ่นเสียตั้งแต่3มื้อ2มื้อแล้ว
เอา
ก็สิได้ไปทำบุญนำปู่578อะไรเดี๋ยวมื้ออื่น
เพิ่นบ่สำบาย อืม
พุ่นละอยู่พุ่นละทั้งไต้หวันทั้ง อัน อำเภออิหยังล่ะลืมชื่อละบัดนี่ ส่องดาวพุ่นละ หม่องเพิ่นอยู่พุ่นละ
อืม
เอาเป็นจังไดก็ไม่เฮี้ยงวานอิหยัง พูดถุงเงินเมื่อละบ่
ผู้กว้าง ตู้นี่ละ
เอาถุงเงินยังบ่เมื่อติยังบ่ทันไปหาปู่ดำบ่
ยัง
เพิ
บ่ไปอ่
นเครียดนี่
ยู่นำผู้กว้างอยู่นี่
เพิ่นเครียดอีหยังให้มีเฮี้ยงวังเว้น
บ่เครียดดอกแม่เว้า เพิ่นว่า แม่ก็ว่าบ่ต้องตอนแม่เว้ากับพ่อบ่ต้องเว้าดอกลูก
เพิ่นก็อยากเว้าเนาะ
บัดนี้ผมก็อยากเว้า
เพิ่นก็อยากบอกเนาะ
พ่อเว้าตัวอื่นเพิ่นว่าผมก็บอกตัวนี้พ่อก็เว้าตัวอื่นเพิ่นว่า
เออ เออ
ผมก็ว่าผมสิเว้าเองผมสิเว้าเองผมบัดนี้คันแม่บอกกับพ่อก็จะพาวแม่เว้าแล้วก่อนโตจั่งค่อยเว้า
อืม อืม
ก็ย้านแม่เฮียงมาให้เว้ากับพ่อ
เออ
ก็เลยสิเว้าสวน
เออเพิ่นก็
มันตอนที่ว่าโทรศัพท์ปิดนั่นเพิ่นว่าจั่งใด ก็ถุงเงิน กดมาให้แม่พูดพุ่นน่ะ
เออ
ก็ นั่นเสียงแบบว่าบ่ให้เว้านะ
คือกักกักยังเสียงอยู่พี่ดังโอ้
โอ้นั่นล่ะเพิ่นบ่ให้เว้า
โหเสียงจน FC เพิ่นได้ยินเพิ่นว่าตกใจนำ
นั่นล่ะ เสียงเป็นญาติ เสียงจนย้านเนาะ
พอไหวยืนอยู่กับมาแห้งก็จนว้ายว่ามันเสียงอีหยังล่ะว่าซั่นคือเขาไปจังซั่นว่าซั่นว่าโทรศัพท์เสียติว่าซั่นว่า
เออ เออ เออเสียงโอ้เสียงแบบคือยังผู้เฒ่าอะแหม
เออ เออ
อืมยังก็ได้ยินอยู่
บาดนี้ก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นดอก บ่แม่นดอกว่าซั่นบ่ฮู้ว่าถุงเงินปิดปากไม่เฮี้ยงบ่ให้เหี่ยวเว้าว่าซั่น <laughs> เออ
เด้อหายบ่ให้เว้ามันว่านี่มันแกล้ง
เออ เออกินน้ำแดงกินหยังล่ะติ
มันสิแกล้งแกล้งซั่นล่ะกินอารมณ์ดีแล้ว
ฮะกินแล้ว
ยังมันแกล้งก็ยังว่าแกล้งแกล้งแกล้ง
โอ้ กินน้ำแดงแล้วอารมณ์ดีแล้ว
เอออารมณ์ดีแล้ว
เออปู่กว้างกับเคี้ยวหมากสูบยาแล้วบ่
เกี่ยวหมากสูบยางเมาเหล้า
โอ้เพิ่นได้กิน
เมา
เพิ่นกินน้ำทิพย์ติเพิ่นก็เมา
เมาจนละเมอปากอุ้งจะไว้ฟังเมาจนละเมอปากก็คิดเบิ่งเอ้า
โอ้เพิ่นเมาน้ำทิพย์ติ
เออเมาน้ำทิพย์เพิ่นจนละเมอปาก
โอ
มื้ออันนี้ปู่กว้างละเมอปากเด้อพี่น้องเอ้ยฟังเด้อสิมีหยังสิเว้าให้ฟัง
้ เออ เออ
เพิ่นเมาน้ำทิพย์เพิ่น
โอ้เพิ่นเมาน้ำทิพย์แล้วเพิ่นละเมอเว้า
เออเพิ่นละเมอเว้า
โอ
ย่างย่างไปพอดี
้ อืม
เพิ่นก็นั่งอยู่เพิ่นก็นั่งเพิ่นเมาแฮงหลาย
อืม เออ
เพิ่นก็เว้าเพิ่นว่า950 950พุ่นล่ะเพิ่นก็เว้าอยู่หั่นล่ะ
เออ
950 950เนี่ยก็ว่าอิหยังล่ะพ่ออิหยังล่ะ950 950พุ่นล่ะ
เออ
บุญบ่บุญตาแล้วหลับตาบอก
เออ
950 950 950อยู่หั่นล่ะ
โอ้เว้าแต่คำเก่าอยู่หั่นน่ะ
เออเอออิหยังก็เลยว่ายังโทรหาพ่อไว้พ่อบ่รับใส่ติดงานเด้ออิหยังว่า
โอ้ก็กำลังอัดคลิปอัดหยังอยู่ โอ้
แต่แบบยังว่าเขาอยู่นำผู้อื่นบ่ได้กินเนาะอยู่กับเฮียงกินจนเมาจนบ่รู้สติ
เออ
ตายแล้วเฮียงว่า
เอา ตัวเก่าเพิ่นบอกตัวไหนล่ะ
ตัวเก่ามันบอกตัวใดล่ะเฮียงก็ลืมคือกัน ตัวใดล่ะ
บ่แม่นนั่น603บ่คือ306
ฮะ063บ่
เออ
บ่แม่นบ่แม่น603บ่ ว่าจังไดเฮียงก็หลงล่ะตัวใดบุ ตัวใดบุเพิ่นบอกเฮียงก็จำบ่ได้
เอาบัดนี้คือสิละเมอบอกตัวอื่นบัดนี้
จักตัวนี้เพิ่นบอก อัน950 950พุ่นน่ะ ตัวนั้น
อืม
อันเงียบไปเลยเว้าเองเด้นี่ละเมอเว้าเอง
เออ
นั่งหลับนั่งแบบเมาแฮงหลายก้มโกซออยู่ส่งเงินว่าแม่ปู่ดำสงสัยเมาน้ำทิพย์แล้วพุ่นน่ะ
เออปู่กว้าง
แม่ให้กินมากเกินไปเอออันปู่กว้าง ให้กินอันมากมายไปแล้วพุ่นน่ะแม่จะซื้อให้กินบ่อย
อืม
เก็บเงินไว้พุ่นน่ะว่า
ว่าอย่าให้เรากินหลายนะแม่
เรากินถามกินเองเนาะ
ให้เรามื้อละเป๊กก็พอ
ก็ว่าซั่นล่ะสิให้เรางดแล้วสิจั่งใดบุ
เออลิ้นให้เทื่อละเป๊กก็พอเวลากินข้าวนั่นเจริญอาหารเด้อพ่อเด้อน้ำทิพย์พ่อว่าซั่น นี่เรากินหลายๆกินหลายๆแล้วสุขภาพเราเด้ อืม
เมาจนแบบ
เออ
จนว่าบ่รู้สติจนแบบ ละเมอ
มันเห็นว่ากินน้ำทิพย์เมาหลายจนละเมอ
จนละเมอปาก
เราแค่อยู่ละเมอเว้าเลขบอกเลข <laughs> เออ
เออเว้าตัวเลขออกมา 950 950นะ
เออ
มันจะออกสามตัวลอตเตอรี่บ่ปานนี้มันจั่งใด
โอ้จักละเด้อบัดเด้อ
ซื้อไว้อยู่ดอก950
อืม มันเนี่ยคือกันเด้
อืมเราบอกจั่งซี้เราว่ามือปากออกมา
แต่ว่าหลายส่วนหลายของปู่กว้างสิมีแต่สองตัวเด้เนาะ
อืมมันสิมีเออมันสิแม่น95บ่เปล่าก็
โอ้เก้าจะมันก็เป็นไปได้เบิดแล้ว90 95อันเก่าเพิ่นก็90อัน360 306เนาะมันก็ตัวเดียวกันนี่แหละหัวขึ้นหัวลงอ่ะ
เออ เออ มันสิมี 90เนาะ แม่น90 60เนาะ
0660 0990ก็ได้
อืม
อืม
แล้วละเมอปากนี่
อืม
บ่เคยได้ยินเลาเว้าจั่งซี้จักเทื่อ
เออ
ตั้งแต่อยู่นี่บ่เคยได้ยินบ่เคยได้เมาบ่เคยได้เว้าอิหยัง
เออ
มีบักต่อบอกอีกคำหนึ่งแต่
อืม
เออทาง อันตรงเงินว่าแม่ ปู่ดำเมามากแล้วโอ้ปู่กวางเมาเออปู่กวางเมามากแล้วเพิ่นว่า
ปูกว้าง เออ นั่นล่ะบอกเบิ่งเด้อบอกว่านั่นเด้อเบิ่งเด้อถุงเงินเด้อนะเวลาคนเมาน้ำทิพย์มาเป็นจังซั่นล่ะว่าซั่น
มันรู้แล้ว
นั่งลักษณะนั้นล่ะถุงเงินอย่าเอายางเด้อลูกของตัวเนาะ
ส่งเงินมากินแล้วเหม็นว่าซั่นว่า
เออ เออ
บ่ไหวก็ไม่กินไม่เฮียงก็ไม่กินเลยผมจะกินทำไม
เออ นั่นแหละ เพิ่นก็นั่งอยู่หั่นติปู่กว้างก็ได้
จั่งนี้ล่ะ
นอนแล้วบ่
นอนแล้ว
อ๋อ
บ่แล้วก็นอน
อ่อนเอ็น งนเงียนงนเงียนไปเลยล้มลงหลับเลย
เออ
อ๋อ เอาครับ FC ครับ
ถุงเงินดู
ปู่กว้างเมาน้ำทิพย์ ละเมอออกมานะครับเนาะ เพิ่นละเมอวางใดก็มีเฮียง
950 950 950พู้นน่ะ
โอ้ ว่าแต่คำเก่าอยู่หั่น
อืมแล้วคำเก่า950 950
อันอื่นก็บ่เว้าติ
บ่เว้าเว้าตัวเดียว
อ๋อ
นี่ก็เลยอ๋อพ่อเมาแรงแล้วว่าซั่นน่ะ
เออ
แล้วเออสิเว้าโทรเว้ามื้อแลงสิเว้าแต่ว่าพ่อไหวติดงานก็เลยว่า
เออ ปู่กวางละเมอครับพี่ซี่ครับผมใครอยู่ละเมอบอกเลขบ่ละเมอแนวอื่นเนาะ เออ
<laughs>
ถ้าละเมอแนวอื่นนี่เว้ย ยากอยู่หั่นแหล้ว
ยากแล้วเฮียงหัวเอาแล้วแต่เฮียงเอาบ่เป็น
เออ
แต่ต้องเงินผู้เดียวก็บ่แรงแล้ว
เออ
อารมณ์ดี
ครับผม
อยู่จนนั่นแหละอยู่เด็กออกสิเมื่อว่าซั่นว่า
ตั้งหูจักไม่เฮี้ยงมานี่ปู่กว้างนี่บ่กลับบ้านจักเทื่อ
<chuckles>
กลับมาแวบนึงก็ไป นะครับน้องซี่ครับ
ก็ไปกินข้าวแล้วก็เมื่อ
เออ
กินข้าวแล้วก็มากินข้าวแล้วก็มา
เออ หิวถึงเวลากินกับเพิ่นกับแวบไปหาไม่เฮี้ยง เห็นว่า เดี๋ยวนี้ปู่กว้าง บ่เหยียบให้เหยียบหน้าแหละครับพี่ครับผมแต่ก่อน <laughs> บูแต่ขี้ตมนะครับเนาะ
<chuckles>
เลี้ยงอยู่ให้อยู่หน้าบัดนี้ไปอยู่ในเมืองมิดอ่อนซ่อนบ่อนเว้าไทยพร้อมติละบัดนี้
<chuckles>
ลืมภาษาอีสานแล้วบ่ไปอยู่พุ่น FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าปู่กว้างเพิ่นเมาเนาะครับเนาะให้เอาน้ำทิพย์ให้แล้วก็เลยกินเมาแล้วก็นั่งงนเงียนเงียนบอกหลุดปากบอกเลขตั้ง3ตัวครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางของปู่กว้างเนาะครับเนาะ FC ครับ อย่างว่า
950 950แล้วว่าซั่น
มักกะจัดขัดกะพานครับ FC ครับผม ละเมอออกมาตัวนี้ครับ FC ครับผม3ตัวเลขครับ FC ครับตัดเล่น2ตัวเอาครับ FC ครับส่วนหลายปู่กว้างนี่
สองตัว
10เน้นได้2ตัวครับ FC ครับผมเพิ่น
สิว่าสองตัว
เข้ากับตัดเอา9009 5 9559 0550นะครับเนาะ ตัวเก่าเพิ่นบอกไว้คือ630นะครับ FC ครับผม630หรือ036นี่แหละพอไว้ก็จำบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็ให้ว่าตัดเอาคือกันนะครับเด้อ FC ครับผม
630บ่
จักจ
666อัน
ำบ่ได้คือกัน
630นั่นล่ะ
ให้แม่นตัวใดบ่นี่
ตัวเก่ามัน 630น่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมีแห้งหลายครับผมสวัสดีครับ
จ้าดีจ้ะ